สวัสดีครับพบกับ LuiNee Channel นะครับผมพี่น้องมื้อนี้ LuiNee Channel พาพี่น้องมาต้มหมี่เหลืองครับหมี่เหลืองกินคล้ายๆแบบคือก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ นี่แหละครับผม ใส่ไอ้เต้าหู้ด้วยครับนี่เต้าหู้ไอ้ก้อนครับผม สองอันครับแล้วก็หั่นพริกครับเป็นฝอยๆลง เย็นแน่แล้วครับผมถ้าร้อนๆกินบ่ได้ครับหมี่เหลือง มาครับมา ว่าจะพี่น้องอยู่ทางไหนมาครับมาแซ่บนำกันเด้อคือเก่าครับผม มื้อนี้ วันนี้วันพระเด้อพี่น้องเฮาก็มากินมังสวิรัติกันครับผม กินหมี่เหลืองมื้อนี้ ลองหมี่เหลืองครับโดนมากแล้วLuiNeeบ่ได้กินหมี่เหลืองเนาะครับโดนอีหลี มื้อนี้พอดีย่างไปตลาดไปเห็นพอดีครับก็เลยเอามาลองเบิ่งครับผมไม่เฮ็ดแบบ จ่ายครับไม่เฮ็ดแบบมังสวิรัติครับผม ไปครับผม คำใหญ่ แซ่บครับ มันจะนัวในตัวครับหมี่เหลืองเนี่ย ไม่ต้องใส่เครื่องอย่างมากมาย เต้าหู้ อร่อยเหมือนเดิมนะครับ หั่นบักพริกใส่แล้วก็ย่านได้ไหมพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บ เขาเห็นมังสวิรัติกิน ใจสิมันก็มีพวกเครื่องปรุงของใจเนาะครับเนาะ ใจก็คือเป็นภาษาฮ่องกงครับกับ เจนะครับผม มีเครื่องปรุงของเจพวกน้ำปูน้ำปลาอย่างเขาก็มีหมดครับ ใส่ผักกะหล่ำน้ำหน่อยนึง อันนี้เขาก็นวดในตัว แซ่บเพื่อเราพี่น้อง ฝนตกครับ แต่กินด้านนี้ก็อิ่มเลยพี่น้อง แป้งนะครับ บ่คนหอยๆว่ะ แซ่บเหมือนเดิม ทั้งหอยทั้งเผ็ดบาทเนี่ย เส้นเขา เฮ็ดได้นัวดีดีครับพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาก็เอิ้นบะหมี่เหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักหน่อยเว้ย เผ็ดแล้วครับ หั่นเป็นแว่นๆครับ ทั้งพริกแดงแล้วก็พริกเขียว บาดนี้มันออกเสร็จแล้วพี่น้อง บักพริกอะ เผ็ดอะ กระดาษกระเบิด ตกเสร็จมันดอก มันไผ หาตัวช่วยครับ เตรียมไว้แล้ว ปึ๊บ ลายเดียวกันกับเสื้อเลยครับผม เสื้อลายใบชาครับ เพราะมันเบียร์ได้พี่น้อง เครื่องดื่ม อร่อย กินไปก็มีคนแอบเบิ่งพี่น้อง เอ้ย ช่วงบะ มันเป็นเครื่องดื่มคล้ายๆแบบ เครื่องดื่มพวกกาแฟ โอ้ย กาแฟ พวกกาแฟ พวกไอ้ บ่แม่นไหม กระทิงแดงบ้านเฮาแหมพี่น้อง ยังกินยังเหื่อออกปะเนี่ย เผ็ดพี่น้องเผ็ด โอเคครับ คลิปนี้กันไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องหน่อยนี้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เลิฟยูครับผม